ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับอยู่กับคุณลุงวินัยนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรจะมาถามลุงวินัยว่าการทำข้าวตอเนี่ยมันยากหรือมันง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดกว่าการทำข้าวหว่านประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากคุณลุงกันเลยนะครับคุณลุงครับการทำข้าวตอในวิธีการทำยังไงครับ
นี่ครับ ก็พอเกี่ยวเสร็จก็ วันรุ่งขึ้นก็เอาล้อยางมาย่ำ
ล้อยางที่ใส่เป็นพวงอะนะเอามาย่ำประมาณสักกี่รอบครับ
ครับ ครับ ครับล้อยาง ย่ำประมาณสักสองรอบ สองรอบสามรอบ
หลังจากย่ำเสร็จแล้ว
ก็ รอให้เขาแตกหน่อมาใหม่
อ๋อรอให้แตกหน่อเลยโดยที่เราไม่ต้องขึ้นน้ำ
ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องขึ้นน้ำ
เราไม่ต้องเอาน้ำขึ้นมา
ครับ
พอแตกหน่อขึ้นมาแล้วเราก็เลี้ยงน้ำตามตามปกติ
ครับรอหน่อสูงขึ้นมาก็
เออ อ๋อ
เลี้ยงน้ำตามปกติ
แล้วการให้ปุ๋ยล่ะครับ
ให้ปุ๋ยก็ ให้ตามปกติครับ
อ๋อครับผมคือการทำอย่างนี้นะครับคือเราต้องกำจัดข้าวดีดในแปลงนาเราให้หมดก่อน
ครับ
เราถึงจะมาทำวิธีนี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ผมจะถามคุณลุงว่าการทำอย่างเงี้ยประหยัดกว่าการทำเทือกหว่านประมาณไหน
ประหยัดกว่า
คือขั้นตอนที่เรา หายไปเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง
มันขั้นตอนตีดินก็ไม่มี
อ่าตีดินเราลดตัดปัญหาเรื่องตีดินลงไปประหยัดลงไปแล้วอย่างหนึ่งเมล็ดพันธุ์
ครับ เมล็ดพันธุ์ ครับ ครับยาฉีดยาคุม
ฉีดยาคุมนะครับ
ครับ
เออนี่ที่เราประหยัดได้นะครับ
ครับ แล้วข้าวตอ พวกเพลี้ยพวกหนอนก็ไม่ค่อยกวนแทบไม่ได้ฉีดยาเลยครับ
ไม่มันจะไม่ค่อยกวน แล้วตอนนี้ผลผลิตที่ได้ครับ
อืม
ก็
ต่อไร่
ที่เคยทำมาก็ เจ็ดสิบแปดสิบถัง
โอโอเคนะครับเจ็ดสิบแปด
โอ้ได้เยอะนะ
ครับ
สิบนะครับก็คือเนี่ยเรา ตัดปัญหาเรื่อง
อืม
การใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนะครับคือค่าตีดินแล้วก็ค่าจ้างย่ำเทือก
ครับ
ทำเทือกแล้วก็ค่าเมล็ดพันธุ์ ยาคุม
คือลดลดต้นทุนไปเยอะ
ยาคุม
ใช่
เลย
เยอะครับ
ยาคุมที่ฉีดนะครับแล้วก็การบำรุงดูแลรักษาคือใช้ยาหนอนน้อยฝ่า
น้อยกว่าครับ
เออเป็นโรคฟาร์มเป็นโรคนี่คือข้าวเขาออก
อืม ดูแลง่าย
ดูแล
มาแข็งแรง
ด้วย
ง่ายกว่ากันเยอะเลย
แข็งแรง
ต้นแข็งแรงไม่ค่อย
อืม
เออ
ล้ม
ได้ผลผลิตดีด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับที่มีข้าวดีดนะครับช่วยการกำจัดข้าวดีดให้หมดนะครับแล้วก็จะมาทำวิธีนี้ได้นะครับแล้วการลดต้นทุน การทำเทือกหวานกับการทำข้าวตอประหยัดกว่ากันเยอะนะครับเป็นครึ่งไหมลุง
โหตกเกินครึ่งครับ
เกินครึ่งนะครับแต่ผลผลิตที่ได้นะครับใกล้เคียงกับการทำใกล้เคียงกันเลยกับการทำนาแบบเอาข้าวเมล็ดพันธุ์หว่านลงไป
อืม
แล้วการดูแลก็ง่ายฝ่านะครับอันนี้ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มีข้าวดีด อาจจะมาทำวิธีนี้ไม่ได้แต่ที่ไม่มีข้าวดีดนะครับอยากศึกษาวิธีการทำนะครับโทรเข้ามาสอบถาม ในช่องได้นะครับหรือโทรมาถามคุณลุงวินัยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ในช่องนะครับว่าการทำข้าวตอทำยังไงแล้วประหยัดยังไง เดี๋ยวโทรมาถามคุณลุงได้เลย ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับสาระดีๆจากลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ